ครู
อ้าวว่าไง
ทำอะไรอยู่คะครู
เดี๋ยวครูไม่ได้ยินเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ว่าไงคะ
ครูทำอะไรอยู่คะครู
อ๋อตีเทือก
โอ้โอ้โอ้
โอ้เปียกนะเปียกนะ ทำไมว่าไงวันนี้
ครูคะตีเชือกทำไมคะครู
เตรียมแปลงครูจะหว่านข้าวนะจะหว่านข้าวก็ต้องเตรียมแปลงก่อน
ค่ะ ทำยังไงบ้างคะครูตีเชือก
ก็จะใช้ลูกขลุกเนี่ยนะ
ค่ะ
ย่ำแปลงนาทั้งแปลงเนี่ยซึ่งพอเราไถเสร็จเนี่ยมันยังปิดกลบ
ค่ะ
เพราะไอ้วัชพืชไม่หมดอินทรีย์วัตถุไอ้พวกเศษฟางเศษอะไรมันยังไม่หมด
อืม
เราก็พอไถกลบแล้วมันยังไม่หมดก็ต้องใช้ลูกขลุกนะลูกขลุกเนี่ยนะบวกไอ้รถชุดเนี้ยเอาตีย่
ค่ะ อ๋ออันนี้มันเรียกว่าลูกขุก
ำลูกขลุกนะ
ค่ะ
ย่ำให้วัชพืชหรือฟางต่างๆเนี่ยจมเลนให้หมด
จมลงไป
ให้ดินที่มันเป็นก้อนๆเนี่ยมันละเอียดเพื่อที่จะเราทำเดี๋ยวทำกระบวนการต่อไปการปรับเทือกก็จะง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
ตีเทือกเนี่ยมันเป็นหนึ่งในกระบวนการเตรียมแปลงการเตรียมแปลงตั้งแต่ไถ
ค่ะ
นะไถเสร็จแล้วก็มาตีเทือกย่ำเทือกเนี่ยนะตัวเดียวกันย่ำเทือกกับตีเทือกก็ได้แล้วแต่ภาษาชาวบ้านก็จะพูดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมาลากเทือก
ไถ ค่ะ ค่ะ
นะลากเทือกก็จะใช้อีกอุปกรณ์อีกชุดหนึ่งนะพอลากเทือกเรียบร้อยแล้วก็มาชักร่อง
อืม อืมค่ะ
ชักร่องแล้วก็จะหว่านข้าว
เดี๋ยววันนี้น้องแป้งจะทำครบหมดเลยไหมคะครู
วันนี้ครบแต่ว่าหว่านข้าวต้องเป็นพรุ่งนี้
ค่ะ อ๋อวันข้าวเป็นพรุ่งนี้
เดี๋ยววันนี้จะไปมีกระบวนการของการเตรียมเม็ดพันธุ์ข้าวปลูก
ค่ะ ค่ะครูคะลองทำกันเลยไหมคะ
ไหวนะอ้าวงั้นลองดูลูกไปอ้าวลงไปขึ้นก่อน
ขึ้นยังไงคะครู
โน้ตไหนเกาะหลักก็ขึ้นเหยียบไปแล้วก็ไปนั่งตรงหลักนู่น
ขึ้นตรงนี้
แล้วเกาะหลักเหยียบตรงนั้นนะลูกเหยียบไปได้เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวนะคะ
ค่อยๆเหยียบลูก
อึ๊บ
เอาเข้าไปนั่งอยู่ฝั่งโน้น
อ้าวร้อนร้อนร้อน
ร้อนนะ เอามือจับหลักไว้ เราจะย่ำตรงที่มันดอนๆเดี๋ยวเราจะเห็น
ค่ะ โอ้
เห็นไหมเนี่ยดินเห็นไหม
ย ค่ะค่ะ
ดินมันจะเละออกไปที่ลุ่ม
ค่ะ
นะมันก็จะปลิ้นไปที่ลุ่ม
โอ้
เสร็จแล้ว
ครูคะมันสนุกมากเลยนะคะเนี่ย
นี่ขนาดนั่งเฉยๆยังสนุกนะโอเค
ครูคะแล้วอย่างนี้ชาวนาควรให้ความสำคัญกับตอนนี้ยังไงบ้างคะครู
มันเป็นขั้นตอนเบื้องต้น
ค่ะ
นะในการที่เราจะทำนาให้ประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจในการเตรียมแปลงให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นงานนี้มันงานหนัก
ค่ะ
แต่บอกว่าถ้าเราเป็นชาวนาเราต้องเข้าใจว่างานหนักเราเนี่ยไม่ได้ฆ่าเรา แต่ว่ามันจะช่วยเรา
อืม
ถ้าเราจ้างเขาขบวนการเตรียมแปลงตั้งแต่ไถ ย่ำเทือกชักร่องเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
550แต่ถ้าเราทำเองไร่หนึ่งแค่ไม่เกิน200 บาท
อืม
เราก็ประหยัดไป350 บาท
350 ค่ะ
ถ้าทำ10 ไร่ก็ 3,500 ถ้าเราทำ20
อืม
ไร่ก็ 7,000 นี่เฉพาะแค่เตรียมแปลงอย่างเดียว
โอ้โห ค่ะ ครู
จ้า
ครูทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวจะเตรียมเอากระดานหกเอามาลากเทือก
อ๋ออันนี้เป็นขั้นตอนต่อจากที่เราทำกันเมื่อกี้ใช่ไหมคะครู
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพอเราย่ำเทือกเสร็จแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเราก็จะต้องลากเทือกปรับพื้นนาให้มันเรียบร้อย
ค่ะ
นะเพื่อจะให้พื้นที่มันสม่ำเสมอ
นี่คือทำให้พื้นที่เราเรียบโอ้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 
ใช่ใช่ ใช่ใช่ หล่มมากหน่อยหล่มมากหน่อย นะ เพราะว่าพื้นที่นาเนี่ยที่เราย่ำเนี่ยมันยังไม่เรียบเนื่องจากรอยไถ
ค่ะ
นะรอยเล็บรถรอยขลุบที่เราย่ำเมื่อเช้ามันจะมีระดับที่ต่างกันตามรอยเพราะนั้นเราก็จะใช้กระดาน6ตัวนี้ซึ่งครูเนี่ยดัดแปลงขึ้นมาใช้ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของเรา
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อันนี้เราทำเอง
ทำเอง
โอ้โห
ทำเองใช้คิดแล้วก็ทำเองเพราะว่า
อย่างแจ๋วค่ะครู
น้ำเนี่ยมันเป็นระดับที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะในเมื่อเราลากให้ดินที่มันดอนกว่าระดับน้ำเนี่ยอย่างโขดๆพวกนี้ถ้ามันอยู่ใต้น้ำก็อนุมานได้ว่ามันเรียบ
ค่ะ อืม
นะหลังจากที่เราทำเรียบเสร็จแล้วเนี่ยเราไปชักร่องระบายน้ำก็ง่าย
ค่ะ
ไม่มีแอ่งไม่มีหลุมเนี่ย
อ๋อ
ข้าวก็จะขึ้นได้ดี
อื
นะมันก็จะทำให้ประชากรในแปลงนาสม่ำเสมอ
ม ข้าวเราเยอะเลยทีนี้ครูคะแล้ว เด็กๆนี่มาจากไหนกันคะเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นนักศึกษานะจากเกษตรสุพรรณ
ผู้ชาย ค่ะ
นะเกษตรสุพรรณที่มาฝึกงานอยู่กับครู
อืม
ก็จะสอนเรื่องการทำนาทั้งระบบตั้งแต่การเตรียมแปลงการหว่านการดูแลอารักษาพืชจนถึงการเก็บเกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะนั้นอันนี้เป็นการ ส่งต่อความรู้ในเรื่องของอาชีพชาวนาให้เยาวชนรุ่นใหม่
ค่ะ
นะให้เกษตรกรรุ่นใหม่เข้ามาได้ฝึกเรียนกัน
ค่ะ งั้นไปทำกันไหมครู
เดี๋ยวเริ่มเลย
งั้นเดี๋ยวหนูให้ครูไปทำกับน้องๆดีกว่า
นะ จ่าขึ้นไปเดี๋ยวจะจมเลนค่ะ
<laughs> ค่ะ ครูคะอันนี้อะไรคะครู
เครื่องชักร่อง
เครื่องชักล่อง
เครื่องชักร่องน้ำนี่คือองค์ประกอบของมันก็คือว่าตัวนี้ไปต่อกับเครื่องต้นกำลัง
ค่ะ
นะตัวนี้ตัวปีกตัวนี้จะเป็นตัวแหวกร่องเพราะขณะที่เราลากไปเนี่ยมันจะกดลงไปในเนื้อดินก็จะแหวกดินให้ปลิ้นออกนะปีกตัวนี้จะเป็นตัวกดดินมาให้มันเป็นสัน
ค่ะ
นะทีนี้ว่าที่ทำมาเนี่ยมันยังไม่พอเราก็เลยใส่กระดานเข้าไปด้วย
อืม
เพื่อจะลูบให้มันเรียบ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไอ้การชักร่องตัวนี้นะมันจะทำให้เราระบายน้ำออกจากแปลงนาได้เร็วขึ้นแต่มันไม่ใช่แค่ประโยชน์เดียว
ค่ะ
นะก็คือว่าแนวที่เราทำไว้เนี่ยนะวันนี้เป็นเบื้องต้นในการระบายน้ำแต่ลำดับต่อไปก็คือว่าเราจะต้องไปใช้เป็นแนวในการที่ฉีดพ่นยาควบคุม
ค่ะ อ
วัชพืชื
ม
ต่อไปก็หว่านปุ๋ยก็ใช้แนวนี้
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ต่อไปก็ใช้ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงควบคุมโรคจะใช้แนวนี้ทั้งหมด โบราณนะเขาจะใช้วิธีการปักธง
ค่ะ
เนื่องจากพื้นที่ของมันเนี่ยบางทีมัน ไม่เท่ากันเพราะปักธงบางทีมันหลงเราจำหน้าเอ๊ะมันใช่ธงนี้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นแนวเนี่ยเราไปตามแนวปุ๊บมันจะไม่มีผิดเลย
อืม อืม แล้วเราถ้าเกิดทำแนวนี้ต้องเว้นระยะห่างเท่าไหร่บ้างไหมคะครู
คือส่วนนี้ของครูเองเนี่ยในช่วงหน้าแล้งเนี่ยครูก็จะเว้นกว้างหน่อยครูก็จะเดินพอเลี้ยวปั๊บครูนับ8
ค่ะ
9 เลี้ยว
8 9แล้วก็เลี้ยวเราจะรู้ได้ไงว่า39 89แล้ว 12 9
อ๋อ เราต้องดูว่าฝนฟ้า ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำร่องใหญ่เกินไปถ้าเกิดฝนซ้ำมาปุ๊บจะแฉะ
อืม
เราก็เอาสัก6 9แต่ในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยเขาจะแล้งทิ้งช่วง12 9ก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงพฤษภาเนี่ย4 9พอให้เป็นร่องเล็กๆเพราะฝนฟ้าตกมามันได้ไหลได้เร็ว
ค่ะ อืม
ในเรื่องการระบายน้ำเป็นหลักแต่พอถึงเวลาเราไปหว่านปุ๋ยเราหว่าน2ร่องเป็น1หน้าก็ได้มันอยู่ที่เราจะจัดการกับมันแต่ช่วงต้นเนี่ยเลี่ยง
ค่ะ ค่ะ
คือความชื้นแฉะในแปลงนาคือดูสภาพแวดล้อมตอนนี้ฝนกำลังตกเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ประมาณสัก6 9นะ
ค่ะ อันนี้หนูยังงงๆอยู่ค่ะครูอันนี้คือทำเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นเส้นตรง
เส้นตรง เดี๋ยวจะเป็นแถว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 แล้วก็
แถวตรงไป
ขอบล้อมเลย
อ๋อ
เพื่อจะเชื่อมแปลงเหมือนนิ้วมือเลยครูจะลากเหมือนนิ้วมือเลย
ค่ะ ค่ะ
นะพอหมดแปลงแล้วครูก็วนรอบอีก ขอบคะนาเพราะนั้นเราก็เปิดหัวร่องให้มันประสานกันน้ำจะไหลเร็วมาก
ค่ะ อืม
นะมันก็จะได้แห้งเร็วขึ้น
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นสำคัญ นะเป็นสำคัญที่เราจะต้องจัดการแปลงในเบื้องต้นที่จะทำให้ข้าวเนี่ยขึ้นสม่ำเสมอ
ค่ะ
ถ้าเกิดระบายน้ำช้า นะพื้นแฉะเนี่ยข้าวจะไม่งอกแต่หญ้างอก
อืม หญ้าจะงอกแทน
เพราะหญ้าเนี่ยเขาได้ความชื้นมาก่อนข้าวเพราะนั้นถ้าเกิดน้ำแห้งช้าข้าวก็จะงอกช้าหญ้าก็จะแรงกว่าเขาเรียกหญ้าแรง
ค่ะ ค่ะ แล้วครูอย่างนี้ชาวนาเขาต้องให้ความสำคัญยังไงกับ วิธีการขั้นตอนนี้คะ
ชาวนาเดี๋ยวนี้เขาเข้าใจ ว่า กระบวนการเตรียมเทือกเตรียมแปลงชักร่องเนี่ยนะต้องประณีต
ค่ะ อืม
นะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเบื้องต้นทำไม่ดีมันจะมีผลกระทบ ตัวนี้มันจะเป็นปัจจัยที่เราจะทำให้แปลงนาของเรานะ ควบคุมน้ำได้ระบายน้ำดีนะ เบื้องต้นระบายน้ำทิ้ง
ค่ะ
แต่พอเบื้อง ปลายเมื่อเราจะเก็บเกี่ยวข้าวถ้าเกิดฝนฟ้าตกปุ๊บเราไม่มีร่องปุ๊บน้ำจะขังในแปลงนามากถ้าข้าวเราเกิดปัญหาล้มจะเสียหายมหาศาลเพราะนั้นเราต้องเปิดร่องไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อหนูเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ งั้นทำเลยไหมคะครู
เดี๋ยวครูจะทำเลยไปไอ้หนูมาช่วยกันลุกไป
ค่ะ
ไอ้หนูออกแล้วนะ
หนูไม่ช่วยยกนะ
ลมลึกลุกอยู่ข้างบนนี่แหละ โอเคสตาร์ทเครื่อง
ครูคะแล้วถ้าเราทำทั้งหมดนี้แล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างคะครู
การเตรียมแปลงที่ดี1กำจัดวัชพืช
กำจัดวัชพืช
2ปรับพื้นที่ให้เรียบสม่ำเสมอจะประหยัดในการใช้น้ำนะ3เมล็ดพันธุ์ที่หว่านไปเนี่ยเมื่อเราเดรนน้ำออกจากแปลงนาในแห้งเร็วเมล็ดพันธุ์จะงอกสม่ำเสมอ
ค่ะ อืม
4เมื่อเราเม็ดพันธุ์งอกขึ้นมาแล้วปุ๊บพื้นที่เรียบปั๊บเนี่ยวัชพืชจะขึ้นน้อยเมื่อเราฉีดยาคุมฆ่าวัชพืชก็จะเก็บได้เรียบร้อยเพราะเราเอาน้ำก็คุมได้นะประหยัดในเรื่องการใช้สารเคมีนะ5ระดับน้ำที่เราสามารถควบคุมในแปลงนาได้สม่ำเสมอเนี่ยการเจริญเติบโตของข้าวก็จะดี
อืม ค่ะ ค่ะแล้วครูคิดว่าชาวนาค่ะเขาควรให้ความสำคัญกับขั้นตอนนี้ยังไงบ้างคะครู
นะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเบื้องต้นเราทำไม่ดี นะพลาดแต่เริ่มต้นมันจะพลาดตลอด
อืม
นะเพราะถ้าเตรียมแปลงไม่ดีก็จะมีผลในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำในแปลงนาการใช้น้ำในแปลงนาการควบคุมวัชพืชนะการ
ค่ะ ค่ะ
งอกของเมล็ดพันธุ์ข้าว
อืม
นะเพราะว่าขบวนการเนี่ยเมื่อเราหว่านลงไปข้าวลงไปแล้วต้องเดินน้ำให้เร็ว
อืม
ต้องให้น้ำออกแห้งเร็วถ้าไม่แห้งเม็ดข้าวก็ไม่งอกไม่งอกก็เสียหายไปเฉยๆข้าวก็จะเกิดไม่สม่ำเสมอมีประชากรในแปลงนาไม่สม่ำเสมอก็ส่งผลถึงผลผลิตอีก
ค่ะ อืม อืม อ๋อ
นะทีนี้มีที่ว่างปั๊บวัชพืชขึ้นอีกเพราะฉะนั้นการเตรียมแปลงต้องชั้นหนึ่ง
ค่ะ ชั้นหนึ่งเลย
นะต้องเตรียม
ค่ะ